รักษาสิวยังไงก็ไม่หายสักที คลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังกังวลว่าทำไมฉันรักษาสิวแล้ว สิวฉันมันไม่หายสักที นี่ก็เป็นมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ เป็นมาหลายปีแล้วนะทำไมมันยังคงอุดตันอยู่ทำไมมันยังคงแบบว่าขึ้นอยู่ ดังนั้นวันนี้นะคะหงจะมาบอกทุกคน 5 step ค่ะ มาเริ่มที่ step แรกนะคะ ก่อนที่เราจะรักษาสิวเนี่ย เราเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าเราทนไม่ไหวแล้วหรือยังคำว่าทนไม่ไหวเนี่ยหงจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ คือตอนที่หงเนี่ยเป็นสิวมากๆเนี่ย หงอะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะกับหน้าแบบนี้ มันทนไม่ได้แล้ว มันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างหนักแล้ว มันจะต้องหาย มันจะต้องกลับไปเป็นคนที่หน้าเนียนหน้าใสมั่นใจเหมือนเดิม ดังนั้นหงอยากจะบอกทุกคนว่าก่อนที่คุณจะรักษาสิวอะค่ะ คุณต้องคุยกับตัวเองให้จบก่อนว่าคุณน่ะตัดสินใจแล้วหรือยังว่าจะรักษามันแบบจริงจังสักที ถ้าคุณไม่ได้ตัดสินใจ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีพฤติกรรมรักษาไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับไปเหมือนเดิม แต่งหน้าเหมือนเดิม กินอาหารเหมือนเดิม นอนดึกเหมือนเดิม กินน้ำน้อย ไม่ดูแลไม่บำรุง หรือว่าแกะบีบกดมันนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะคือสำคัญมากๆ เพราะถ้าข้อนี้ไม่ผ่านเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปสู่วันที่สิวเราจะหายได้ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ณตอนนี้ หมายความว่าตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น เลิกกดสิว เวลาที่เห็นสิวขึ้นมาเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าอ่ะอย่าใช้มือกด อย่าใช้มือบีบ อย่าไปแคะอย่าไปแกะมันนะ 2 ค่ะ กินน้ำให้ได้เยอะๆค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยวันหนึ่งกินให้ได้ 2 ลิตร 3 ค่ะ นอนให้เร็วค่ะ อย่านอนดึกมาก 4 กินอาหารที่มีประโยชน์แทน อาหารพวกของหวาน พวกของมันของคาวของทอดอะไรเนี่ยก็ให้งดไปก่อน 5 นะคะ งดแต่งหน้า งดใช้เครื่องสำอาง งดพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ร้อนหรือว่าฝุ่นเยอะๆ แล้วเมื่อทุกคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ได้แล้วเนี่ย ก็ไปสู่ข้อที่ 3 นั่นก็คือพัฒนาให้ดีขึ้น อาหารเสริม ครีมบำรุง อะไรที่มันทำให้ระบบในร่างกายของเราดีขึ้นทั้งจากภายในและภายนอก หงก็เลยเลือกที่จะซื้อพวกคอลลาเจน วิตามินซี กระเทียม หรือว่าโปรไบโอติก แต่หงบอกเลยนะว่าหงไม่ได้ทาแค่ครีมตัวเดียว หรือทานแค่อย่างเดียวแล้วมันหาย คือมันต้องควบคู่กันไปทั้งภายในและภายนอก ต้องบอกเลยว่าจุดนี้แหละค่ะจะเป็นจุดวัดว่าเฮ้ยทุกคนน่ะอยากที่จะหายเป็นสิวจริง ๆ หรือเปล่า คือมันจะเป็น mindset อย่างนี้ค่ะ มันจะมีคนอยู่ 2 แบบ คือแบบแรกสมมุติว่าเรามีงบเท่านี้ แล้วเราไม่สามารถ ซื้อสิ่งที่แพงกว่านี้ได้ เราก็ยังคงจะอยู่ที่เดิมหรือจะใช้อะไรที่มันเดิมๆเนาะ แต่ถ้าเรามีงบเท่าเดิม แล้วเราต้องมี mindset ว่าแล้วทำยังไงล่ะ เราถึงจะสามารถไปซื้ออันที่เราอยากจะได้มาได้ เราจะต้องลดค่าขนมของเราลงมาไหม จากวันหนึ่งอาจจะกินประมาณ 200 ลดเหลือสักวันละ100นิดๆไหม แล้วเอาส่วนที่เหลือไปซื้อตรงนั้น หรือมันมีส่วนไหนบ้างไหมที่เราสามารถลดได้ แล้วเอาไปทดแทนส่วนที่เราต้องการที่จะซื้อเพิ่มอะไรแบบนี้มันก็อาจจะต้องมีความฝืดบ้างถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆเราก็ต้องยอมแลกเนาะอันนี้พูดในแง่มุมของนักศึกษาคนที่ไม่ได้มีบัตเจ็ตเยอะนะคะแต่ถ้าใครที่แบบทำงานแล้วมีเงินเดือนแล้วอันนี้หงเชื่อว่าก็มีกำลังที่จะซื้ออาหารเสริมมีกำลังที่จะซื้อครีมมาได้เนาะโอเคต่อมานะคะก็คือความสม่ำเสมอค่ะคือต่อให้เราจะใช้ครีมดีแค่ไหนเราใช้อาหารเสริมดีแค่ไหนหรือเราดูแลดีแค่ไหนถ้าเราทำทำหยุดหยุดอะค่ะมันก็จะยังคงสิวขึ้นอยู่ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้ให้มันต่อเนื่องแล้วที่สำคัญค่ะของอย่าขาดค่ะพวกอะไรที่เราทานแล้วมันดีอ่ะก็ให้มีตุนไว้ทำให้มันต่อเนื่องอย่างน้อยๆเนี่ยสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราจะเห็นผลลัพธ์แล้วลองถ่ายรูปเอามาเปรียบเทียบกับอดีตดูว่ามันเป็นยังไงหน้าเราดีขึ้นไหมเราจะเห็นความแตกต่างของผิวหน้าเราที่ดีขึ้นแล้วก็เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะดังนั้นหงก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะตอนนี้ถ้าสมมติว่าหน้าคุณยังไม่หายหน้าคุณมันยังแย่อยู่นะคะหงแนะนำให้ใช้เวลาให้เวลากับมันพักหน้าค่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งภายในและภายนอกและให้เวลากับมันค่ะหงเชื่อว่าเดี๋ยวสิวคุณก็จะหายแน่นอนใครที่อยากให้หงแนะนำเรื่องของสิวแบบไหนแนวไหนเจาะจงเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามกันแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย